สวัสดีทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ThipZester นั่นเองนะคะวันนี้เราจะพาทุกคนมาเปิดกล่องกันนั่นเองนะคะก็คือกล่อง 99 คูปองนั่นเองเนาะเป็นกล่องที่ไม่ได้เลือกรับนะ มันไม่ได้เลือกรับนะคะจะเป็นกล่องที่แบบว่าลุ้นเอานะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าจะเป็นยังไงบ้างนะนี่เลยนะคะสำหรับกล่องที่เราพูดถึงนะก็คือกล่องสกิน 100% รับปีใหม่นั่นเองนะทุกคนเป้าหมายของเราที่แน่ชัดแน่วแน่ก็คือสกิน <laughs> คิกซี่นะฮะ skin summer นะ เป็นแบบ ultimate นะก็คือ900ประมาณ900นิดๆนะแล้วก็มาลอด สกินพวกนี้นะก็จะเป็นเปิดเพื่อรับสกินถาวร1สกินที่ยังไม่มีนั่นเองเนาะก็เพื่อรับนะไม่ได้แบบว่าเลือกรับได้นะอ่านดีๆนะทุกคนก็จะเป็นเพื่อรับเนาะแล้วก็มันต้องลุ้นเอานะได้สกินอยู่แล้ว 100% แต่ว่าต้องลุ้นว่าจะได้ตัวไหนนั่นเองนะจะมีแบบพวกถ้ามีครบหมดแล้วมันก็จะได้เป็นเพชรมานั่นเองเนาะเพชรสุดท้ายตรงนี้นะ100ถ้ามีครบหมดแล้วก็ดูดีๆก็ไม่ต้องสุ่มนะ <laughs> ไม่ต้องเปิดมานะเราจะได้แบบไม่ต้องเสียเวลาเสียดายมันเนาะแล้วอันอื่นก็จะมีย้อนนะมีอลิส วีล่าเรามีแล้วนะแล้วก็มีบัตเตอร์ไฟมาลอดทูเลน ลีเลียนนะโอ้โหแต่ละ skin main ไม่ใช่ main ตัวเองเลยแล้วก็อันนี้เป็นของซานิสนะแล้วก็ไวโอ มาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่าว่า99ปองเนี่ยสำหรับสกินรับปีใหม่เนี่ยเราจะดวงดีไหมนะทุกคน มาเริ่มโอ้โห มาเถอะ ถ้ามีครบแล้วจะได้เพชรแต่ของเราแบบโอ้ยมีแค่ตัวอันเดียวเลยตัวเดียวอย่างเดียวเลย ลุ้นกันทุกคน1 2 3กดไป ปึ๊บกล่องสกิน 100% นะฮะมาเรามาเปิดกันเลยนะคะทุกคน1 2 3ปึ๊บ เฮ้ย เฮ้ยตัวอะไร summer summer โอ้โห โอ้โห ยอนนะยอนยอนเดี๋ยวนะยอนมัน ultimate หรือ limited อะโอ้โหได้ skin ยอนไม่ได้ main ตัวเองเลยนะทูเลนก็ยังดีนะทุกคนแล้วไปได้ยอนอะ โอ้โหปะเดี๋ยวเรามาดูกัน ยอน ย้อนไปไหนแพ้แล้ว สงสัยต้องเปลี่ยนไปเล่น main carry แล้วล่ะเนี่ยดูดิ status แบบ carry ของเรา ก็แบบโคตรอันนี้เลยย้อนแบบโล่อันนี้อยู่เลยอ่ะทุกคน ไม่ใช่ ultimate นะ มันเป็น skin อ๋อ limited นะแต่คิกซี่อ่ะคือแบบโอเคสุดแล้วนะเพราะ main ตัวเองด้วยแล้วก็เป็น skin summer แบบ ultimate ด้วยนั่นเองนะก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้สุ่มแล้วอยากลุ้นก็ไปลุ้นได้นะ99ปองหรือไปลุ้นแบบแพ็คอื่นๆก็ได้นะแพ็คอื่นก็มีหลากหลายนะเช่นอลิสหรืออะไรต่างๆนะก็แพ็คนี้จะเป็นการลุ้นเอานั่นเองไม่ใช่เลือกรับได้นะทุกคนสำหรับแพ็ครับปีใหม่สกิน99ปอง แบบถาวรเลยนะทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยนะ ส่วนคลิปหน้าเป็นอะไรต่อไปนั้นก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ